Nokia G สิบ โทรศัพท์มือถือเกมรุ่นแรกของทางค่าย Nokia มาพร้อมกับหน้าจอ Quad เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และกล้องหลัง ห้า ตัว ลุ้นเปิดตัว แปด เมษายนนี้ เปิดตัว HTC Wildfire E สาม หน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ชิปเซ็ต Helio P ยี่สิบสอง แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ กล้องหลัง สี่ ตัว ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำทุกๆวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ มารับชมข่าวเกี่ยวกับในแวดวง ไอ ที กันนะครับ แต่ก่อนไปชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะพาข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะ มาที่ข่าวแรกครับ เอาใจแฟนๆโนเกียกันนิดนึงหลายๆคนเนี่ยรอคอยกันมานานนะครับ ว่าเอ๊ะจะมีโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่จากทางค่ายหลุดออกมาเปิดตัวบ้างไหมนะครับ ระยะหลังๆนี้เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือโนเกียค่อนข้างมีน้อยอยู่นะครับ จนกระทั่งมีข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับ Nokia G สิบ ออกมาให้เราได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ แม้ว่ารายละเอียดต่างๆนั้นจะมีไม่มากนักเท่าไหร่นะครับ แต่คาดว่า Nokia G สิบ จะเป็นสมาร์ทโฟนเกมมิ่งรุ่นแรกของทางค่ายเขาแหละ ซึ่งล่าสุดมีข้อมูลใหม่หลุดออกมาครับ แหล่งข่าวหลุดขาประจำนะครับ ได้รายงานว่า Nokia G สิบ จะมีหน้าจอ หกจุดสี่ นิ้วหรือ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดระดับ Quad เอช ดี Plus พร้อมกับเทคโนโลยี Pearl Display วี สี่ และรองรับอัตรา refresh rate ที่สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ด้วย ภายในจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ส่วนชิปเซ็ตหรือหน่วยประมวลผลนะครับลือกันว่าจะใช้เป็น Snapdragon เจ็ดเจ็ดห้า ที่พัฒนาต่อยอดมาจาก เจ็ดหกห้า จี สำหรับกล้องหลังให้มาถึง ห้า ตัวด้วยกันครับ โดยเลนส์หลักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทาง เอช เอ็ม ดี Global ได้มีการประกาศอีเวนต์จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขาในวันที่ แปด เมษายน มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าในวันนั้นเนี่ยจะมีการเปิดตัว Nokia G สิบ รุ่นนี้หรือเปล่าในงาน ข่าวดีก็คือ Nokia G สิบ ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ แน่นอนว่ารุ่นนี้เนี่ยใกล้เข้ามาในการเปิดตัวในบ้านเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ยังไงก็ต้องรอการเปิดตัวต่างประเทศก่อน และบ้านเราเนี่ยเปิดตัวในช่วงไหนไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวที่ สอง ครับ เอช ที ซี เปิดตัว Wi-Fi อี สาม ภาคต่อสมาร์ทโฟนในซีรีส์ราคาประหยัดชูจุดเด่นในเรื่องของดีไซน์งามๆ แบบเดียวกับโทรศัพท์มือถือเรือธง พร้อมกับแบตเตอรี่ที่อึดนะครับ ใช้งานทั่วไปเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีเลยแหละ ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ชิปเซ็ต Helio P ยี่สิบสอง กล้องหลัง สี่ ตัวความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ซึ่งราคาก็ในโซนยุโรปแอบแอบสูงไปนิดนึงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยูโร หรือประมาณ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี Plus คิดเป็นสัดส่วนการแสดงผลของหน้าจออยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยกล้องหลังก็ให้มาถึง สี่ ตัวเลยครับ เลนส์หลัก สิบสาม ล้าน เลนส์ต่อมา Ultra Wide แปด ล้าน มาโคร สอง และวัดระยะลึกตื้น สอง ล้านพิกเซลนะครับ มี แอล อี ดี Flash หนึ่ง ดวง ฝาหลังดีไซน์ดูเรียบนะครับ ไม่มีลวดลายมากมาย แต่แฝงด้วยความเท่เนาะ ดูสุขุมนุ่มลึกของเขาแหละ แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับ มาพร้อมกับ Android Q สีที่วางจำหน่ายก็จะมีสีดำแล้วก็สีฟ้าครับ ในเบื้องต้นคาดการณ์ว่า เอช ที ซี วางจำหน่ายตัว Wi-Fi E สาม ตัวนี้เฉพาะที่รัสเซียยังไม่มีการเปิดเผย ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะมีการเดินทางไปเปิดตัวที่ประเทศอื่นหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่สนใจโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ต้องมารอรุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่อาจจะไม่ทำการตลาดนอกประเทศรัสเซียก็เป็นไปได้นะครับ ไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็นี้เราต่อไป นอกจากนี้ยังมีการอัปเดตข่าวสารในช่วงเย็นด้วย เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมได้ในช่อง Mascot ไอ ที by POPOB นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในช่วงของพูดข่าว ไอ ที นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย